อ่ะทุกคนช่องทางนั้นทางคอเพื่อนเดี๋ยววันนี้ก่อนก่อนจะไปดูแลร้านเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ดูก่อนนะคะเพื่อน ได้แรงใจจากแฟนมาแล้วนะเพื่อนก็คือวิโน่เนาะให้กำลังใจมาแล้วนะ เขาเอ่อขอแก้มพี่ด้วยนะ เขาที่สุดๆในโลกเลยนะเพื่อนแต่ว่า พี่ต้องดูแลเขาต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนแล้วก็ วันนี้จะเปิดกลุ่ม ปากกาสีแล้วก็รีวิวปากกาสีที่ซื้อจากใหม่ของจาก ญี่ปุ่นด้วยนะคะเพื่อนนี่อันนี้ปากกา ปากกาไฮไลท์ลบได้นะคะ มีหมดกี่สีเนาะเดี๋ยวนับก่อนนะคะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบแท่งด้วยกันนะคะเพื่อนนี้รีวิวให้ดูก่อนเลยนะคะนี่เป็น หยิบไหนก่อนดีสีไหนก่อนดี ขอเป็น สีเขียวแล้วกันนะ นี่ ตัวแท่งแบบนี้นะคะเพื่อนโฟกัสไม่เอ่ย โฟกัสไหม โฟกัสหน่อยนะคะเพื่อนนี่เพื่อนเราเห็นกันนะนี่ เดี๋ยว ขีดให้ดูอย่างแป๊บนึงนะคะเพื่อน ขีดให้ดูสีเดียวนะเมื่อวานนี้ลอง ลองเทปไปแล้วนะคะไว้ เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนนี่ โฟกัสไม่เลย เขียวแบบสว่างชัดเจนใสมากเลยค่ะเพื่อน เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ อันนี้ไม่ลองลบให้ดูนะเพราะว่าลบลบให้ดูแล้วเนาะลองเปรียบเทียบกับอันนี้นะคะเพื่อน ระหว่างโคแบบเลยค่ะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมเอ่ยฮะนี่ ของอ้อมของเพื่อนมีปากกาสีแบบไหนบ้างปากกาสี ลองนี้ก่อนเลยซื้อจากแมคโครนะ ดูก่อนไม่เหลือกี่สีแล้ว อันสีฟ้า หมดไปแล้วค่ะเพื่อนเนี่ย ที่หมดสีที่จริงมีทั้งหมดห้าสีนะคะเพื่อนนี้ นี่หมดแค่นี้นะคะแบบนี้นะ ปากกาไฮไลท์ นี่แบบนี้นะคะเพื่อนนี่แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ นี่หนลืมไปดูด้วยนะคิดถึงพี่มากที่สุดในโลกเลยนะ อันนี้จะไม่ได้รุ่นอะไรนะเดี๋ยว ที่รุ่นให้ดูเลย มีเยอะมาก ขอบอก <laughs> มีเหลือเท่านี้แล้วนะคะเนี่ยดูดิ <laughs> หายไปบางอัน โอ้ มีเหลือเท่านี้แล้วนะคะเพิ่มกาสีนี่ ตั้งใจชุดรุ่นให้ได้รุ่นอะไร ว่ามี ของไมทัลเลอร์อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนนี่อยู่นี่กองสีเยอะมากเดี๋ยวจัด จัดโซนสีใหม่นะคะเพื่อนเยอะมากเห็นไหมคะเพื่อนเยอะไหม เละแล้ว เดี๋ยวจัดใหม่ เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวจะถ่าย ตอนที่เราทำจัดของพวกนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของจากญี่ปุ่นเลยนะคะเพื่อนเนี่ยอันนี้ น่ารักไหมเพื่อนนี่แล้วก็ไฮไลท์ เพื่อหาตามซื้อได้ บี ทู เอส หรือแมคโครหรือโลตัสหรือเซเว่นก็ได้ค่ะเพื่อน มีอันนี้ราคาเนี่ยมันราคาเกือบสี่สิบ ราคานี่เกือบสี่สิบกว่าบาทนะคะเพื่อนหาซื้อได้นะแต่ว่ารอลดราคาก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ